มันเร็วว่าไปพูดมันเฉย
เนี่ยต้องพูดมันเนี่ย
ลูกมันพูดเลย
ซึ่งพอพูดไปนี่ปุ๊บเนี่ยหลากมันพอเราตัดเนี่ย
ไม่ ก้อยมันขี้อ่ะ อันว่านั้นมันตัด
หนึ่งสองสามเนี่ยคือพอถึงมาประมาณอาทิตย์หน้า
ไว้ อันนี้ไม่ทุกอาทิตย์หน้าลูกเราเลย
มาครับ
ลุยแล้ว ก็ไปเตะเดี๋ยวลูกเล็กแต่ว่าคนนั้น
นี่กล้วยนี่ ไปประมาณ2 สัปดาห์ ก็โตเอาไปเลี้ยงลูกมัด ซึ่งนี่แสดงว่าคือปุ๋ยดีน้ำดีเนาะก็เลยแตกเยอะมา นี่พอประมวลค่ายเครือเสร็จเนี่ย ประมวลอย่างสามารถค่ายนี้ได้อีก1,100เนาะ แต่งค่ายไปได้อีก5 เนาะเนี่ย
ตรงนั้นเป็นค่ายได้
ครับอันนี้คือ
ที่งั้นที่ลงกระจุกลงมันลงนิดเดียวเพราะว่ากล้วยไม่แน่นนะ กล้วยห่าง ที่จริงอ่ะฟอร์มแกขึ้นมาสวยแล้วนะแต่ว่าแกไม่ถึงนะ
นี่ครับ กล้วยรอดจากน้ำท่วม
พี่ดูนะ
แต่ว่า ถือว่าโชคดีมากที่ท่วมแล้วไม่ตายแต่นี่ป้ามอนโชคดีที่สุดในอำเภอระโนดประเทศเลย
นี่จะมั่วก้องวันนี้นี่จะมั่วก้อง นั่นเลยเพื่อนลูก นี่
โอเค
ออก
พอๆกัน
แต่เขื่อนลุงเยวะ
แต่ว่าไอ้นู่นก่อนเตือนลูกแต่ว่าไอ้นู่นไม่ล็อกเลย นั่นใจที่
5ครับ อันนี้5หวี ก็ประมาณ10
เราไม่เคยเจอตามบ้านมันนั่นเรามอง นี่ก็โตนะ
ตัวนี้ใหญ่
อันนี้หกหวี
มือบางก็คุยแต่มันใหญ่ตัว
นี่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
คลิปนี้พอดีเลยนะครับ60 วัน เป็นกล้วยที่โดนน้ำท่วมมาแต่ว่า เจ้าของแปลงเนี่ยใส่ใจเยอะโอ้ย ช่วยมามากเลยเป็นกล้วยที่ผ่านกินมาทุกท่าน เลยดินค่อนข้างจะคุณสมบัติดินดีกว่าแปลงเป็น
เล่เต็มมันเปีย
เละ เละ เละนะตัว
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยนี่พี่
จ้ามลูกเอ้ยกันโดนเราก็ไม่รู้มันไหวไอ้ทุกคน อันนี้ใหญ่ว่ากัน
ตอนนั้น
จริงกันนะลูก
พ่อของผมพันกว่าเครือ
เรื่องแต่ว่าอย่าลงทุนไป
เกลี้ยง นะครับ ท่วมวันตั้งแต่วันที่5 ธันวา จนไปถึง5 มกราเนี่ยน้ำยังแต่ของป้ามอนน้ำลดของผมยังท่วมอยู่มาก
นี่ทำไมกำมันนักเลย
ค่ะ
ครับท่านครับ
สมาชิกบางคนถามว่าไม่คำ อยู่ตรงนี้โอเค โอเค
นี่มันเล่ในนู่นเพื่อนมันจะต้องไหว้ตัวข้าตัวเท่ามานั่น
นั่นแหละเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าถึงมันจะเป็นก้อนแต่ว่ามันใหญ่แต่ว่าตัดเม็ดนะ ไปไหวเวลาตัดเนื้อมันเลย ไม่พยายามน้องก็ตัดกันก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ เป็นมากแต่ว่าไม่เลยพยายาม
มันคนมัน รับมาแล้วต้องขยันจริง มันขยันไม่ได้ไงนี่
แปลงนี้นะครับก็ของป้ามอนปลูกเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ นับจนถึงวันนี้เนี่ยกล้วยอายุ 8 เดือนกับ 7 วันนะครับแปลงนี้เนี่ยหลังจากปลูกไป 25 วันเนี่ย ก็ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมเหมือนกัน แต่ว่าถือว่าเป็นแปลงที่โชคดีที่สุดในจังหวัดสงขลา ซึ่งรอดอยู่แปลงเดียวนะครับที่ในอำเภอระโนดเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ยก็กำลังให้ผลผลิตแล้วก็กล้วยทั้งหมดเนี่ยเหลือรอดอยู่ประมาณ800กว่าต้นนะครับจากทั้งหมด900วันอาทิตย์นี้เนี่ยจะจัดได้เป็นชุดแรกนะครับ ซึ่ง เป็นกล้วยที่ ออกปลีตั้งแต่5 เดือนกับ7 วันนะครับวันนี้ ถ้านับไปอีก2 วัน 3 วันก็จะครบ60 วันซึ่งครบกำหนดการตัดพอดีนะครับ
ที่กล้วยที่โดนน้ำท่วมช่วงนั้น
ป้าตกใจเลยนะว่ามันนี่ตายหมดนะ เพราะว่าน้ำมันท่วมมากท่วมอยู่เป็นเดือนนะ แต่ว่า พอดีโอกาสดีอะนะ ป้าโชคดีอะลูกแต่ว่ามันไม่ตายไม่หมดนะป้านึกว่าตายหมดเลยอะ
ปลูกเท่าไหร่
ครับ
กา900
แล้วเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
เหลือ800
รู้สึกยังไงถ้าดีกล้วยเหลือรอดอยู่อะ
รู้สึกดีใจอะค่ะ
วันอาทิตย์นี้
ค่ะเนี่ยอาทิตย์เนี่ยตัดได้ค่ะยังอีกก็ย้ายไปเป็น10 ลายเลยไทยปลูกไป ดินมีอยู่10 ลายเลยต่อจากเนี่ย